Home to you.
เออสองตัวขึ้นไปผมลดให้เหลือตัวละสามร้อยบาทเบอร์ไหนก็ได้ สเปคสี่ลูกปืนเสียงจริงดังแรงๆแล้วก็ขากดพับ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากร ฟิชชิ่งด้วยนะครับ
ทำอะไรครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านธนากรฟิชชิ่งนะครับวันนี้นะจะมีนะรอก ดีๆแจ๋วๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมนะอ่าก่อนหน้านี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ชื่อว่าตัวเซียเกตนะครับ ตัวนี้ก็ ขายดีมากๆนะครับท่านผู้ชมขายดีมากๆใช่แต่ว่านะครับผมวันนี้ผมได้เอาอีกรุ่นหนึ่งมานำเสนอนะครับมันเป็นรุ่นที่ราคา
หลายร้อยตัวเลย
soft ลงมานะครับนิดหน่อยนะครับ soft ลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะต่างจากตัวเซียเกตก็คือมันจะเป็นขากดพับนะครับแล้วก็ทาง บริษัทได้แถมเอ็นมาด้วยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะผมบอกเลยว่า ตัวนี้ก็เป็นรอกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ชอบเล่นปลาอ่างเล่นปลาทะเลนะครับหรือว่าไปเล่นปลาแบบกระชากนะครับรอกเซียเกตเกตนะครับได้มียอดขายที่ดีมากแล้วนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมสั่งมาพร้อมกันแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปในตอนนั้นเพราะว่าผมจะขายเซียเกตก่อนนะครับนะให้เซียเกตมันติดตลาดแล้วก็ผมจะมาขายตัวนี้ชื่อว่ารุ่นแบทแมนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูกัน
แบทแมน
เออ เออ <laughs> นะครับตัวนี้ชื่อว่ารุ่นแบทแมนนะครับมันมีอยู่สองเบอร์นะครับก็คือเบอร์ หกพัน แล้วก็ ห้าพัน นะครับ นะครับ รอกตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับเล่นปลาใหญ่จริงๆนะครับผ้าเบรกมันจะ รู้สึกว่าผ้าเบรกจะหนักนะครับ ผ้าเบรกออกค่อนข้างไปทางหนักนะครับเพราะว่าผมกับน้องชายได้ไปทดลองทดสอบดูเรียบร้อยนะครับว่านะครับรอกตัวนี้มันมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนครับ
แถมอีกอย่างเสียงดีมากตัวเนี้ย
ใช่เสียงโคตรดีนะครับ เพราะว่าวันนั้นเราได้ไปทำการตกปลานะครับโอ้โหวิ่งกันปี๊ดปาดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยนะครับ
อันนี้แกะกันสดๆเลยเนาะ
นี่
ได้มากี่ตัวครับ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่วะ เบอร์ละห้าร้อยตัวนะครับท่านผู้ชม ผมได้มาเบอร์ละห้าร้อยตัวนะครับนี่ เบอร์ละห้าร้อยตัว นี่ครับผม ท่านผู้ชมโคตรแจ๋ว แต่ว่ามันมีสองเบอร์นะครับก็คือเบอร์ หกพัน แล้วก็เบอร์ ห้าพัน อันนี้เบอร์ ห้าพัน ตัวนี้เบอร์ หกพัน นะครับ นะครับได้มาเยอะมากอันนี้ก็แกะแล้วล่ะครับแต่ว่าแบบอืมอยากแกะโชว์ครับ
วางมั่วๆไป
ใช่
เยอะเกิน
อันนี้ก็คือเป็นอ่าเป็นที่หนึ่งที่ผมใช้แพ็คของนะครับจะเป็นแบบแม่แล้วก็แบบอ่าลูกๆหลานๆนะครับมาช่วยกันแพ็คของนะครับนะ ก็คือเดี๋ยวแพนให้ดูอันนี้ประมาณนี้ นี่นิดหน่อยนะครับส่วนมากอยู่
แต่ว่าจะมีโกดังหนึ่งเนาะที่ที่เก็บของเยอะ
ส่วนส่วนมาก ส่วนมากตรงนี้จะเป็นอ่าที่อ่าแพ็คหัวอาหารนะครับผม
ๆครับผม
นี่จะเป็นจุดในจุดแพ็คหัวอาหารนะครับหรือว่าทางเพจของพ่อผมก็จะดำเนินงานอยู่ในส่วนนี้นะครับแต่ว่า
หัวอาหารทุกชนิดมีทุกชนิดเลยเนาะ
มีทุกชนิดครับตกปลา
แล้วก็มีสูตรร้านเราด้วย
ศูนย์ร้านตกปลาด้วยนะครับผมนะแต่ว่านะวันนี้ก็เลยมารีวิวในโกดังเล็กมันจะสะดวกกว่านะครับเพราะว่า
ครับผม
อ่าอยู่ที่นี่ไฟมันก็พอนะครับเพราะว่าส่วนมากผมจะว่างเฉพาะตอนช่วงหัวค่ำนะครับเพราะว่าออเดอร์ช่วงนี้จะเงียบๆสักหน่อยเพราะว่าคนเริ่มกลับบ้านนะครับยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะครับแต่ว่าช่วงออเดอร์ที่ผมเข้ามันจะเป็นแบบจากทุ่มหนึ่งขึ้นไปนะครับคนจะกินข้าวแล้วก็ว่างจากอ่า การแบบอันนี้ก็จะมาเล่นโทรศัพท์นะครับช่วงนั้นจะเป็นออเดอร์นะครับผมไม่สามารถถ่ายคลิปได้แล้วนะครับแล้วก็ตอนกลางวันนะครับ อย่าพูดถึงว่าว่างเลยนะครับ
<laughs>
ขนาดรับโทรศัพท์ยังโคตรรีบนะครับท่านผู้ชม
ขนาดวิ่งเข้าห้องน้ำยังไม่มีเวลา
โอ้โหนะครับผมนะช่วงนี้ก็นะ ก็ยังไม่ได้บอกว่าเปิดรับสมัครพนักงานนะครับผมถ้าใครก็สมัครได้นะ
<laughs> ต้องการตัวอยู่เนาะ
<laughs> นะครับผม นี่ อาชิโน่แบทแมนนะครับท่านผู้ชมมีสองตัวโคตรสวยครับดำแดง
โอ้โหสีเหมือนแบทแมนเลย
แต่ว่าลอกข้างในเป็นทองดำนะครับท่านผู้ชม
อะไรกันวะเนี่ย
ปั๊บโอ้โห
แกะกันสดๆเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
มีเอ็นแถมเหรอ
อ่าเอ็นแถมเบอร์สามสิบปอนด์นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
นะเอ็นแถมเบอร์สามสิบปอนด์นะครับ
จริงจังวะนี่เอา
ผมได้โทรศัพท์บอกนะครับผมคนผลิตนะให้ใส่เอ็นมาด้วยนะครับผม
แอบ แอบใส่ปะเนี่ย
อืมขี้โม้นะ
<laughs> แอบใส่เปล่า
<laughs> นี่โคตรสวย
<laughs>
นี่ไง
อื้อหือ
อันนี้เบอร์เท่าไหร่วะตอนนี้เบอร์ห้าพันนะครับท่านผู้ชม
ลูกค้าอยากรู้บางคนอาจจะถามว่าใส่ที่เอ็นแถมมาอ่ากี่ปอนด์
สามสิบ
สามสิบเนาะ
สามสิบปอนด์แล้วก็ตัวนี้เบอร์หกพัน ไม่มีอะไรมากครับแค่จะมาจัดโปรโมชั่น อ่า เราไม่ได้ทำโปรมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะไม่มีอะไรมากแค่อยากแบบมาคืนกำไรให้ลูกค้านิดหน่อยครับท่านผู้ชมนะ ซื้อซื้อเยอะมีลดนะครับวันนี้ซื้อเยอะมีลดให้นะครับนะผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมต้องซื้อสองตัวขึ้นนะครับโคตรคุ้มวันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพูดประสิทธิภาพให้ดูนะครับ ตัวนี้มันปูนอ่าหนึ่งสองสามตัวนี้อยู่ที่สี่ลูกปืนนะครับผม ball bearing นะครับสี่ลูกปืน ball bearing นะครับ
ขอฟังเสียงหน่อย
ต้องไปดูในคลิปอะครับ
เออ
อืมในคลิปโอ้โหโคตรดังดีอะครับแต่ว่าตอนนี้เราแบบแบบหมุนอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดังหรอกครับต้องต้องไปดูตอนปลากินนะครับโคตรแสบหู
ดังมาก
ตัวนี้นะครับจุดเด่น ที่ รอกเซียเกตไม่มีนะครับหรือรุ่นพี่ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นขากดพับนะครับ นี่
โอเค
โคตรสะดวกครับท่านผู้ชมนะโคตรสะดวกเลยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมขากดพับได้ด้วยนะครับผม
อือหือ
นี่นี่นี่เสียงนะครับผมแล้วก็รอกตัวนี้นะครับทำมาลื่นมากนะครับสีลูกปืนดูดิ
เฮ้ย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 มาแล้ว โอ้โห เฮ้ยทำไมมันลื่นอย่างวะ
เออโคตรลื่นดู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 
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โหโอ้โหโอ้ยยังไม่หยุด
นี่ตัวนี้โคตรดีแล้วก็อันนี้เบอร์ห้าพัน
อือหือ
สุดยอดนะครับท่านผู้ชม
อุ้ยดำ ดำตัดทองโคตรสวยเนาะ
เบาหวิวแล้วก็รอกตัวนี้เขาได้ทำการถ่วงนะครับผม ถ่วงนี่ผมจับแบบนี้ถ้าเป็นรอกตัวอื่นนะครับเวลาเราหมุนแรงๆอย่างเงี้ยมันจะสะบัดปึ๊ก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 เลยแต่ว่าตัวนี้ได้ทำการถ่วงแขนทั้งสองข้างมาให้ มีประสิทธิภาพมากๆนะครับผมถ้ารอกตัวไหนที่ไม่ได้ถ่วงมานะครับเวลาเราหมุนนะครับหัวหัวรอกมันจะสะบัดอย่างนี้เลยแบบรู้ได้เลยว่ามันสะบัดแรงมากๆนะครับเพราะว่าแขนสองข้างมันน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าตัวนี้เขามีแผ่นเพจแปะหน่วงมาเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแขนสองข้างน้ำหนักเท่ากันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นตัวที่แข็งแรงทนทานมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมเปิดราคาไปแล้วท่านผู้ชมจะอึ้งนะครับท่านผู้ชม
เออ
อึ้งซิงกี้นะ
น่าจะ น่าจะประมาณเจ็ดแปดร้อยป่ะตัวเนี้ย
อือหือไม่อะครับไม่อะครับผมเดี๋ยวจัดโปรให้ด้วยนะครับนี่
หรือว่าไม่ถึง ไม่ถึงเหรออื ม จัดโปรด้วยเนาะ
เปลี่ยนข้างได้ด้วยท่านผู้ชมเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปตัวนี้จะมีแหวนรองให้นะครับกันมันคายนะครับ อ่าถ้าใครใช้ตัวนี้นะครับผมหายห่วงได้นะครับมันมีแหวนกันคายนะครับแต่ว่ารอกรุ่นไหนที่ไม่มีแหวนนะครับเรียบร้อยครับตกตกปลาเรื่อยๆมันจะคายออกเรื่อยๆแต่ว่ารุ่นนี้มีแหวนกันคายให้นะครับคุณจะหมุนยังไงก็ไม่คายนะครับตัวนี้นะครับดู สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมว้าวนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่นะครับผมบอกเลยว่าราคา โคตรคุ้มแต่ว่าคุณภาพนะผมการันตีโดยการที่ผมไปตกปลาให้ดูนะครับผมไปอัดหลายตัวนะครับ คุณภาพนะครับมันวัดกันที่ผมไปตกปลามาหลายตัวแล้วนะครับไปงัดสวายก็ไปนวดดูผมสารภาพเลยนะครับว่านะรอกตัวนี้ผมบอกเลยว่านะ ผมไม่สามารถไปทำคลิปที่บ่ออื่นได้นะครับบางบางคนว่าเอ้าทำไมทำคลิปแต่บ่อเดิมทำคลิปหนึ่งมันใกล้บ้านนะครับสองผมเวลามันน้อยมากนะครับท่านผู้ชม่
ใช
ผมเอาเวลามาตอบแชทท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เวลาท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าจัดชุดอันนี้มันจะเหมาะยังไงผมเอาเวลามาตอบตรงนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่านะครับเวลาอ่าที่ผมว่างนะครับผมก็ได้แบบไปตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมหรือว่าไปตอบแชท ด้วยตัวผมเองนะครับบางทีแอดมินก็ เขาก็เคยตกปลานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งเหมือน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 ผมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาตกปลาบางทีบางคนตกแต่เหยื่อปลอมอย่างเงี้ยบางคนตกแต่สปิวบางคนตกแต่หน้าดินอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็คือผมเนี่ย เป็นคนขายด้วยและติดตามพ่อผมไปตกปลานะครับพ่อผมตกทั้งเหยื่อปลอมตกทั้งสปิวนะครับหรือว่าลงหน้าดินก็ตกนะครับผมผมก็เลยแบบวิจัยมาหลายอย่างนะครับแล้วก็เคยซ่อมรอกซ่อมอะไรมาผมก็รู้ระบบกลไกหรือว่ารู้ว่า รู้ว่ารอกตัวนี้นะครับประสิทธิภาพมันดีและสมราคามากๆนะครับท่านผู้ชมนะก่อนที่ผมจะมารีวิวขายแบบนี้ผมก็ซ่อมรอกมาก่อนนะครับซ่อมรอกมาแบบผมก็ทำคลิปให้ความรู้ซ่อมรอกลองเลื่อนไปดูคลิปท้ายๆของผมนะครับที่ผมทำมาก่อนหน้านี้นะครับผมทำเกี่ยวกับการซ่อมรอกหรือว่าแบบการดูแลรักษารอกนะครับลองเลื่อนไปดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถามมาได้เลยนะครับอาการรอกมันเป็นแบบนี้มันเกิดจากจุดไหนนะครับหรือว่ารอกแบบเนี้ยผมหมุนดูก็รู้นะครับว่าข้างในมันเป็นประมาณไหนนะครับผมบอกเลยว่ารอกตัวนี้ลูกปืนครบนะครับสี่ตัวแน่นอนนะครับ ถ้ารอกที่ลูกปืนไม่ครบสี่ตัวนะครับท่านผู้ชมหมุนไปแค่นี้รู้แล้วนะครับมันไม่ไปให้ท่านผู้ชมหรอกครับมันจะหนืดมากกว่านี้นะครับผมตัวนี้มันรู้สึกว่าเบามากมันเป็นรอกตัวใหญ่ที่เวลาเราหมุนอ่ะมันเบาอ่ะ โคตรเบาอ่ะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่า ราคาเบากว่าครับท่านผู้ชม
อือหือ
ราคาเบากว่านะครับผม
อาจจะเจ็ดแปดร้อยหรือเปล่า
อืมไม่ถึงอ่ะครับ
อือหือเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม ถ้าเบอร์ห้าพันอยู่ที่ราคาสามร้อยยี่สิบบาท เป็นไงท่านผู้ชมสเปคสี่ลูกปืนเสียงกิ่งดังแรงๆแล้วก็ขากดพับ
เท่า ง่ายดายต่อการใช้งาน
โอ้ <coughs> โคตรสุด <coughs> นะครับโคตรสุดนะครับรอกตัวนี้นะครับ หกพัน อยู่ที่ราคาสามร้อยสามสิบบาท
โอ้ต่างกันสิบบาทเองอ่ะ
สิบบาทเท่านั้น
เฮ้ยทำไมมันถูกจังวะ
อืมเพราะผมได้มาเยอะครับ
อือหือ
ได้มาเบอร์ละห้าร้อยตัวนะครับหมดแล้วหมดเลยผมไม่รู้ว่ามันจะมีเข้ามาตอนไหนนะครับอันนี้ก็คือแบบผมเรียงขึ้นชั้นนะครับผมผมคิดว่ามันเป็นรังของอ่าตัวเซียเกตนะครับผมก็เลยแกะแกะแกะมาขึ้นชั้นชั้นวางวางเพื่อเวลาน้องๆเข้ามาอ่าทำงานการแพ็คของหรือว่าลูกน้องผมมาแพ็คของนะครับเขาจะได้จับสะดวกนะครับอย่างนี้ก็เป็นเบอร์ ห้าพันเบอร์อะไรก็คือกำลังมันเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อ่าตอนแกะขึ้นชั้นก็เลยแกะผิดก็ไม่เป็นไรครับก็มาขึ้นนะครับมาเยอะมากนะครับอย่างละห้าร้อยตัวนะครับท่านผู้ชม <coughs> หมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเข้ามาอีกตอนไหนนะครับเฉพาะเบอร์สองเบอร์เนี่ยครับท่านผู้ชมนะลงปลาเขื่อนเล่นปลาแม่น้ำสบายมากจุสายนะครับตัวนี้บริษัทให้สายเบอร์สามสิบมาใส่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับท่านผู้ชมจะหวดจนขี้แตกนะครับปลาจะลากจนขี้แตกดึงจนเหนื่อยนะครับนอกจากท่านผู้ชมจะนอนหลับนะครับ ยังไงเอ็นก็ไม่หมด spool อยู่แล้วนะครับ spool โคตรลึกนะครับตัวนี้นะผมบอกให้เลยนะ ผมบอกเลยว่า ราคานี้ใช่ไหมราคานี้ใช่ไหมนะครับราคานี้ยังไม่พิเศษเท่านะครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยังไม่พิเศษเท่า
ขนาดตากล้องยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
อืมนะ
<laughs>
ถ้าท่านผู้ชม ซื้อฟังผมดีๆนะถ้าท่านผู้ชมซื้อ สองตัว
เฮ้ย
ขึ้นไป
เฮ้ย อย่าบอกนะ
เหลือตัวสามร้อย
จริงอ่ะ
เออเอาไปเลย
สามร้อยเลยเหรอ
เอาไปเลยอ่ะเอาไปเลย
เอาเอามา
<laughs> นะครับ สองตัวขึ้นไปเหลือตัวสามร้อยบาท
<laughs> อ๋อสามร้อยเลยเหรอ
อ่าหมดห้าร้อยก็ไม่รู้มันจะมาตอนไหนนะ
อืม
หมดห้าร้อยก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ
ไอไอเบอร์หกพันใช่ไหมอ่าสามร้อยสามสิบบาทเบอร์ห้าพันสามร้อยยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
สองตัวรวมกันอ่าก็เท่ากับลดไปห้าสิบบาท
ถูกต้องครับ
โอ้โห
เออสองตัวขึ้นไปผมลดให้เหลือตัวละสามร้อยบาทเบอร์ไหนก็ได้
อืม สุดยอดอ่ะ
อ่าแจ๋ว <laughs> แจ๋วหรือเปล่า
แจ๋วแจ๋วมาก
แถมเอ็นด้วย
เออ
สเปคสีลูกปืน
ขาพับด้วย
ขาพับได้ด้วย
อือหือ
อัดปลาให้ดูด้วย
อือหือ เสียงโคตร
ซื้อ
เสียงแบบ เสียงไงนะ
เสียงโคตรแจ๋วอ่ะ
อืม
อืม จวด
ไม่ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ซื้อไม่ได้ครับตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ
โอ้โหดูดูดู
ห้าร้อยตัวเบอร์ละห้าร้อยตัวหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วไม่รู้ว่าจะได้มาอีกตอนไหนนะครับนะไม่รู้ว่ารอบหน้าจะเป็นโปรนี้หรือเปล่า ถ้าได้ยินเสียงผมจากทางโทรศัพท์ตอนนี้สั่งเข้ามาเลย
รีบเลยนะ
ใช่ถ้าไม่มั่นใจก็ไปดูตอนท้ายผมไปลองอัดปลาให้ดูแล้วว่า ลอกราคาแค่นี้เล่นปลาได้จริงๆบางยี่ห้อนะผมไม่ได้บักเขานะ บางยี่ห้อราคานี้โอ้ขี้กระโปงดาร์กอะครับท่านผู้ชม
<laughs> มันเป็นยังไงวะ
ขี้กระโปงดาร์กก็เหมือนแบบขี้กากขี้เกลื่อนนะท่านผู้ชม
<laughs> ขนาดนั้นเลย
นะ ก็คือราคานี้ถ้าผมไม่ได้สั่งเยอะขนาดนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับมันต้องได้ขายสี่ร้อยกว่าบาทขึ้นอยู่แล้วถ้าลอกรุ่นนี้แต่ว่าพอดีบริษัทของเข้ามาใหม่ผมก็เลยล็อกเลยเบอร์ละห้าร้อยตัว อ่าขายหมดก็ไม่รู้ว่าจะเป็นราคานี้หรือเปล่าถ้ารอบหน้าบริษัทได้มาน้อยผมอาจจะไปตัดมาน้อยราคามันจะต่ำไอ้มันจะสูงกว่านี้มากนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่ารอบนี้เป็นโอกาสที่ดีของท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ สองตัวขึ้นไปตัวสามร้อยบาทนะครับถ้าใครสนใจยังไงก็กอไปดูตอนท้ายคลิปนะครับการตกปลาของผมผมโชว์ให้ดูแล้วว่ามีประสิทธิภาพจริงๆไม่ได้โม้นะครับโอเคครับก็ขอขอบคุณมากนะครับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะแล้วก็ใครที่อ่าเป็นลูกค้าเก่าก็ขอขอบคุณมากนะครับถ้าไม่มีท่านผู้ชมคอยอุดหนุนผมนะครับผมก็ไม่ได้มีสินค้าดีๆมาคอยนำเสนอท่านผู้ชมนะครับผมอาศัยขายเร็วนะครับผมไม่ได้เน้นกำไรอะไรมากมายอาศัยขายเร็วๆเพื่อผมจะได้ไปหาสินค้าตัวใหม่มารีวิวไวๆนะครับ
แบ่งๆกันใช้เนาะ
ใช่ท่านผู้ชมตกปลาอย่าเอาเปรียบกันมากนะครับ ก็คือรีบขายแล้วรีบไปสั่งตัวใหม่มาเพื่อจะมาทำรีวิวสังเกตไหมพวกผมลงคลิปอย่างน้อย อ่าอาทิตย์ละสองคลิป
อ่า ใช่
ผมแพ็คของอย่างน้อยต่ำๆแบบไม่ค่อยมีออเดอร์วันหนึ่งวันละสองร้อยขึ้น
ใช่
ใช่เพื่อจะทำให้ทันของอ่าท่านท่านผู้ชมนะครับนะเพราะว่าวันหนึ่งเราแพ็คของกันเยอะมากแล้ววันหนึ่งเราสั่งของกันเยอะมากนะครับไงก็ขอขอบคุณมากถ้าไม่มีท่านผู้ชมคอยอุดหนุนผมหรือว่าสนับสนุนผมก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับผมจะหาสินค้าดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมในราคาที่จับต้องได้ไม่แพงแล้วก็เข้าถึงท่านผู้ชมได้มากขึ้นนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากวันนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวไปดูการตกปลากันว่ารอกตัวนี้มันจะแจ๋วมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเค bye bye ไปแล้ว สวัสดีครับ กินแล้วครับท่านผู้ชม ปล่อยแล้วครับโอ้โหวิ่งครับ วิ่งครับ เอาไปมองนั้นลบบาท ดูครับ รอกแบทแมนนะครับเบอร์ห้าพันว่าจะอัดได้สุดยอดขนาดไหนนะครับมา
เอ็นแถมฟรีไหม
เอ็นแถมฟรีครับตัวนี้ครับเหนียวขนาดไหนครับโอ้โหดูครับดู
แถมฟรีกับรอกครับผม
ดูครับ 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 ดูครับดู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 
อืม
โอ้ดูครับ
เบรกหนักมากเลยเนาะ
เบรกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเบรกลองดูครับว่าเบรกมันจะหนักมากน้อยขนาดไหนครับ โน้มครับ โน้มครับ โน้มครับโน้มครับ เอาเบรกเนียนๆครับไม่ติดขัดครับเอาเบรก นี่ จุงมาเลยครับจุงมาเลย โอ้โห
โอ้โห ขึ้นเหนือน้ำ
โอ้โห ใหญ่เลย ใหญ่เลยว่ะ
โอ้โห
นี่ท่านผู้ชม อ่า รอก แบ็กแมน เบอร์ห้าพันครับ สำหรับใครอยากไปล่ามสัตว์ใหญ่ โคตรแจ๋วสี่บวกหนึ่ง เยี่ยมครับ